สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนชีวิตอาฉี เสียงหล่อเตรียมใจไว้ไร้งานวงการ ห้า ปีเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงตลกชื่อดังสำหรับอาฉี เสียงหล่อที่มีน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองในช่วงที่ตลกกำลังเฟื่องฟูอาฉีก็เป็นหนึ่งในนั้นล่าสุดทางช่อง YouTube ของเหลือเฟือมกจกก็ได้พาไปติดตามชีวิตของนักแสดงตลกอาฉี เสียงหล่อหลังจากที่มีหลายคนถามไถ่กันเข้ามาเจ้าตัวเลยพาไปถึงร้านส้มตำที่ศาลายาซึ่งร้านนี้อาฉีเปิดมาได้ห้าปีแล้วอาฉีเผยว่าที่ผ่านมาไม่ได้หายไปไหนก็ยังรับเล่นละครอยู่กับอาฉลองภักดีวิจิตรอยู่เหมือนเดิมแต่ด้วยความที่สมัยนี้มีสื่อให้ติดตามมากขึ้นคนอาจไม่ค่อยเห็นแต่ยังรับงานละครงานหนังเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าช่วงที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยราบรื่นนักอาฉี เสียงหล่อเปิดเผยต่อว่าช่วงที่ผ่านมาทำให้ตนงานหดหายและขาดรายได้ไปพอสมควรจึงได้กลับมาอยู่ที่จังหวัดราชบุรีพอหลังจากเริ่มคลายจากทางรัฐบาลทุกอย่างเริ่มผ่อนคลายกลับมาเป็นปกติตนจึงมีความคิดว่าอยากทำอะไรรองรับเสริมรายได้ไว้บ้างจึงเปิดร้านขายอาหารอาฉี เสียงหล่อแห่งนี้ขึ้นมาและจุดประสงค์อีกอย่างคืออยากจะเปิดร้านไว้เป็นที่พบปะกับเพื่อนในวงการซึ่งโครงการต่อไปจะเปิดรีสอร์ทแบบบ้านๆไว้รองรับเพื่อนๆและแฟนคลับที่แวะมาเที่ยวชมต้นไม้พันไม้แปลกและต้นไม้หายากซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณร้านตนไม่ชอบสร้างหนี้อีกทั้งตนไม่ได้ใช้ชีวิตแบบหรูหราแล้วลูกทั้งสามคนของตนก็ขยันขันแข็งทำมาหากินได้เองตนก็เลยไม่ต้องส่งเสียในส่วนของผ่อนบ้านผ่อนรถไม่มีแล้วเพราะโดนยึดหมดโดยเรื่องราวเกิดขึ้นมานานแล้วเมื่อประมาณแปดปีก่อนไม่ใช่ว่าเพราะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้แต่เป็นเพราะปัญหาการเงินที่เกิดในช่วงนั้นถามถึงความดังตอนนั้นเราไม่รู้หรอกว่าเราดังแล้วเพราะเราไม่เคยดังหลังไปออกก่อนบ่ายคลายเครียดพี่เป็ดเชิญยิ้มก็ติดต่องานให้ไปตอนนั้นออกมาตั้งคณะอาฉี เสียงหล่อแต่เมื่อก่อนอยู่คณะยุ้ยยิ้มสยามและก่อนหน้านี้ก็เคยใช้ชื่อเด๋อดาวอังคารเพราะมีหน้าตาคล้ายกับเด๋อดอกสะเดาความดังเป็นยังไงไม่รู้แต่ถามว่าตอนที่มีอยู่มีกินประทับใจมากๆแรกๆก็งานเยอะอ่านโฆษณาด้วยขายเสียงได้งานหลายอย่างงานภาคเยอะท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์ขอบคุณครับ